สวัสดีค่ะ จิ๊บ Jibarii ค่ะ ในที่สุดนะคะ วันนี้ก็มาถึงค่ะ วันที่มีผู้ติดตาม 100 คน จริงๆ เขาต้องดีใจตอนที่มี 100,000 Subscribe ไหมอะ ช่อง Jibarii เนี่ย จุดประสงค์คือการทำเพื่อเป็น Vlog Diary ที่วันหนึ่งอ่ะจิ๊บกลับมาเพื่อดูว่าจิ๊บผ่านเรื่องราวความรู้สึกแบบนั้นมาเป็นยังไงบ้าง จิ๊บนะคะ เปิดช่องมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ วันที่ 6 มิถุนายนนะคะ ลงคลิปวิดีโอแรกเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ 4 ปีถัดมาจิ๊บก็มีผู้ติดตาม 100 คนแล้วค่ะ คนอื่นอะแค่ 100 คนอะมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่จิ๊บต้องใช้เวลาถึง 4 ปีในการที่จะมีผู้ติดตาม 100 คนโดยที่ไม่ได้โปรโมทช่องเลยนะ จริงๆ แค่ 100 Subscriber เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตอย่างหนึ่งของจิ๊บนะ เพราะว่าอะไรกฎของ YouTube ค่ะ บอกว่าจะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 100 คนนะคะ ถึงจะเปลี่ยนชื่อ username ได้ ซึ่งจิ๊บอยากจะเปลี่ยนชื่อ username จากที่เป็น username ยาวๆ อย่างเงี้ย ให้มันเหลือแค่ YouTube ทับ Jibarii สักที และในวันนี้ค่ะ จิ๊บก็จะได้เปลี่ยน url เป็น Jibarii สักที ซึ่งถ้ากดเป็นแบบเมื่อก่อนนะ จิ๊บก็คงไม่ดีใจขนาดเนี้ยที่สามารถเปลี่ยน url ได้เลย ไป เราไปเปลี่ยน url กันดีกว่า
ก็จะได้ทำการเปลี่ยน url เปลี่ยน url ตรงไหนเนี่ย จะเปลี่ยนแล้วนะ หลังจากไปนั่ง search Google มานะคะว่า เปลี่ยนชื่อช่องเปลี่ยนยังไงนะคะเรามาเปลี่ยนชื่อช่องกันดีกว่า ได้แล้วทุกคน <laughs> เปลี่ยนแล้วนะ ขอบคุณนะตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมา โอเค ไป โอเคทุกคนจะกดแล้วนะ บ๊ายบายนะ URL เดิม 5 4 3 2 ฮึบ เย้ <laughs>
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ทำให้จิ๊บประสบความสำเร็จกับเป้าหมายเล็กๆ น้อยๆ อันนี้เรียกว่าไงดี หนึ่งในความตั้งใจเล็กๆ ที่อาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่นัก แต่ก็ทำให้จิ๊บรู้สึกว่าชีวิตก็มี สิ่งที่ทำแล้วประสบความสำเร็จอยู่บ้างนะคะสำหรับจิ๊บจิ๊บว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีนะ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะ บาย